สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมอยากบอกว่าสำหรับใครที่ยังกลับกล้องดูรูปด้านหลังอยู่ ขอให้กลับกล้องมาดูรูปหน้าซะดีๆนะครับ ถ้ากลับกล้องแล้วไม่เจอหน้า จะฟาวล์นะครับ ขอย้ำ จะฟาวล์นะครับ ถ้าไม่เห็นหน้า รีบๆกลับกล้องดูหน้าซะโดยดี ขอย้ำ รีบๆกลับกล้องซะโดยดี ไม่เช่นนั้น พี่โอ๊ตครับ ตีตาย ขอย้ำ พี่โอ๊ตครับ ตีตาย และพี่โอ๊ตครับ ตีตาย พี่โอ๊ตครับ ตีตาย แต่ถ้าไม่เห็นหน้าจริงๆ ขอให้เห็นหน้าทุกๆวัน ในทุกวันของชีวิตด้วยครับ บางอย่างก็เป็นได้ อยากให้กลับกล้องทุกๆวัน กลับกล้องดูหน้าทุกๆวัน สูงวัยแค่ไหน แก่แค่ไหนต้องเห็นหน้าทุกๆวันด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ขอให้เห็นหน้าทุกๆวันถาวรนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ